โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปแรกสามคู่จากสามลีกเลยครับไปเริ่มที่เวลาสองทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแอสตันวิลล่าอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับห้าครับวิลล่าเนี่ยมีห้าสิบห้าแต้มจากการชนะสิบเจ็ดเสมอสี่แพ้หกล่าสุดลงเล่นในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับบุกไปเสมอกับอาแจกมา ศูนย์ศูนย์ ในเกมแรกครับสภาพทีมเนี่ยไม่มีทารอนมิงกับเอมี่บูเอนเดียอยู่แล้วนะครับด้านกลางจอห์นแม็กกินพักมาเต็มๆนะครับไม่ได้เล่นในเกมยุโรปจะกลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับดักกาสลุยครับแนวรุกเลออนไบลี่ก็จะกลับมาเล่นกับมูซาดิยาบี้กองหน้าเป็นออลลี่วัตกินส์เหมือนเดิมนะครับเจอกับสเปอร์ห้าสิบแต้มจากการชนะสิบห้าเสมอห้าแพ้หกเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะพาเลตมา สามหนึ่ง นะครับต้องเช็คปอโร่กับริชารีสันครับแกนหลักตรงกลางก็บิซูมาเบนทันกูนะครับแนวรุกก็ เจมมาดิสันติโมแวนเนอร์ครับนัดที่แล้วยิงได้มีเดยันครูเซฟสกี้ข้างหน้าเป็นซนเฮืองมินนะครับนัดแรกเจอกันเป็นวิลล่าบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงครับเขาอาจจะมองวิลล่าเหลื่อมนิดๆในบ้านแต่ดูใกล้เคียงอยู่ดีนะครับเกมแบบนี้พี่เจยังชอบที่สเปอร์ครับเอาง่ายๆว่าพักน้อยกว่าด้วยนะครับวิลล่าเพิ่งเล่นคืนวันพฤหัสมาครับสเปอร์ช่วงหลังเข้าที่ด้วยครับวัดใจสเปอร์ครับปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับคู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนนะครับไปดูเกาโชเซราอิตาลีครับยูเวนตุสรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอตาลันตาอันดับหกยูเว่ห้าสิบเจ็ดแต้มจากการชนะสิบเจ็ดเสมอหกแพ้สี่เกมล่าสุดบุกแพ้นาโปลีมา หนึ่งสอง นะครับปัญหาคือดูซานวาลาโฮวิดกองหน้าตัวเก่งดันติดโทษแบนคืนนี้อีกนะครับเวสตันแมคเคนนี่ก็เจ็บดังนั้นแดนกลางจะเป็นมานิโอโลคาเตลลี่นารุกเฟเดริโกเคียซ่าเคนานยิลดิสกองหน้าอาคาดิอุสมิลิกนะครับเจอกับอตาลันตาสี่สิบหกแต้มจากการชนะสิบสี่เสมอสี่แพ้เก้าล่าสุดลงเล่นในยูโรปาลีกครับบุกไปเสมอกับลิสบอนมา หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็มาเทนเดอรูนเทิร์นคูปไมเนอร์นะครับแนวรุกอเดโบลาลูกแมนจาลูกาสกามาก้าก็น่าจะได้เล่นนะครับนัดแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านอตาลันตาคู่นี้ก่อนเกมเขามองยูเว่เป็นต่อแน่นะครับแต่พี่เจิดมองว่ายูเว่ช่วงหลังสะดุดจริงๆนะครับยิ่งเกมนี้ไม่มีวลาโฮวิชนี่เกมกองหน้าน่าจะบอดไปเลยครับวัดใจอตาลันตาก็เหนียวแน่นพอครับน่าจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลาตีเที่ยงคืนครึ่งนะครับลาลิกาสเปนเรอัลมาดริดจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเซลตาบีโกอันดับสิบเจ็ดมาดริดหกสิบหกแต้มจากการชนะยี่สิบเสมอหกแพ้หนึ่งนะครับล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเปิดบ้านเสมอไลป์ซิก หนึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังเอาตัวรอดเข้ารอบได้นะครับคาร์โลเชโรติหมดสิทธิ์ใช้งานจูดเบลลิงแฮมที่ติดโทษแบนครับที่เหลือชูอามานี่กามาวิงกาเฟเดริโกบาเบเด้นะครับแนวรุกวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโก้ลงแน่ๆอาจจะมีโคเซลูได้เล่นด้วยนะครับในขณะที่เซลตา ยี่สิบสี่ แต้มจากการชนะ ห้า เสมอ เก้า แพ้ สิบสาม นะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะทีมบวยอเมเรียมา หนึ่งศูนย์ ครับ เรนาโตทาเปียยังเจ็บ แกนหลักก็พวกชนตองบัมบ้านะครับ แล้วก็อานาตาซิออสดูวิกาสเล่นกองหน้าคู่กับยอเก้ลาเซนครับเกมแรกเจอกันมาดริดบุกชนะ หนึ่งศูนย์ แน่นอนก่อนเกมมาดริดเป็นต่อเยอะแน่นะครับแม้ว่ามาดริดจะพักน้อยกว่าเล่นแชมเปี้ยนลีกมาแต่ว่ามันจบภารกิจไปแล้วนะครับแล้วดูแล้วก็ต้องพยายามทำแต้มหนีทั้งบาร์ซ่าและจีโรนาเอาชัวร์ๆครับดูแล้วเนี่ยมาเจอเซลต้าที่คางเปราะเสียประตูง่ายนะครับวัดใจมาดริดพี่เจจะมองว่าแม้ว่าไม่มีจูดนะครับแต่ถ้าประตูแรกมาไวไหลเหมือนกันครับมาดริดจะชนะขาดถึงสองประตูครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกชอบท็อตแนมฮอสเปอร์อตาลันตาและเรอัลมาดริดนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย